เรียบร้อยครับ Toyota Commuter ปี สองพันแปด ลูกค้าได้พวงมาลัยญี่ปุ่นมา เอาวงเดิมออกไปแล้ว อ่าวงเดิมวางไว้นู่นแล้ว วงนี้ก็ตามฟังก์ชันของเครื่องเสียง Android ที่มีครับ เพิ่มเสียง ลดเสียงครับ เป็นโหมด อันนี้ เอฟ เอ็ม ครับ อ่ากดไปอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็น ยู เอส บี กดอีกทีหนึ่งก็ไปเป็นบลูทูธ ก็สั่งการจากมือได้เลยครับ ก็สะดวกสบายกว่าเดิม เดี๋ยวเลื่อนไปที่เพลงก่อน อ่า เพิ่ม อันนี้เปลี่ยนเพลง ใช้กดเปลี่ยนเพลง ก็ไม่ต้อง ตัวนี้เราใช้เป็นปลั๊กตรงรุ่นให้ เดี๋ยวผมขึ้นภาพไว้ให้ดู ทั้งปลั๊กบนแล้วก็ปลั๊กล่างเดินสายแบบพินแท้ครับผม ก็ถูกใจลูกค้าวิ่งมาจากสกลนครครับผม
สกลนครครับ
ครับวิ่งมาหา นัดเจอกันที่แถวแถวใกล้ๆอุดรครับผม ก็สนใจก็ทักข้อความเพจหรือเบอร์โทรด้านล่างได้เลยครับผม ขอบคุณครับ